สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานจะโชว์ฝีมืออาหารเกาหลีแล้ว
อืม
เรียกว่าอย่าง
ทักคันบี
ทักคันบี
อืม
ทักคันบีบ่าวเหนือเคยกินนี่เป็นไก่พัดไหมนะ
กับไก่ผัดอะ
ไก่พัดอ๋อไก่พัด
แต่แต่ของเราเขาสิไปใส่น้ำมัน
อ๋อใช่สัน
เพราะว่าไก่มันมันมันออกอยู่แล้ว
โอ้วัตถุดิบมาหลายแท้
อืม
นี่นะครับ วัตถุดิบนี่
บ้านเขาหาได้เบิด
บ้านเฮาขอขอให้ขอให้มีโกชูจังเนาะ
เอา ขอให้มีโกชูจัง
ครับวัตถุดิบครับมาดูนะครับ
อันนี้ตอนอันนี้ตอนหมักไก่ส่วนที่หมักไก่ก่อนวัตถุดิบอะ
อ๋อ ส่วนส่วนข้างล่างนี่คือมักไก่เนาะมักไก่ก็มี
เออส่วนข้างล่างเนี่ยหมักไก่
ครับเวลาอ๋อไก่เราต้องไปมักก่อนเราค่อยมาผัดกับผัก
อืม อืม
มีเนื้อไก่ครับกระเทียมสับหอมใหญ่สับ
อืม
อันนี้ขิงเนาะ
อืม
ขิงสับครับเนี่ยเอาเหล้าเบาเหนือมาเหล้าครับน้ำมันงาขาดบ่ได้นะครับโกชูจัง
อืม
แล้วก็น้ำตาลพริกไทยแล้วพริกป่นของเกาหลีครับอันนี้เขาใส่ให้มีสีสันซื่อๆพริกป่นเกาหลีมันจะเผ็ดเนาะ
อืมแต่ถ้าเขามักบ้านเขาเป็นรสชาติคนไทยใส่พริกป่นไทยเลยแต่พริกป่นนี่บ่ได้คั่วดิเนี่ยพริกบ่เป็นพริกป่นคั่วดิบ้านเขาอ่ะ
อืม อืม
ก็คือพริกแห้งแล้วเขาปั่นเลยเนี่ย
เออเพราะว่าเขาอบ
เออบ่เป็นพริกคั่ว
แล้วก็ส่วนข้างบนนี่จะเป็นเวลาตอนมาพัดเนาะ
อืม
ก็มีไอ้พริกสดหรือพริกขี้หนูพริกแดงอะไรเนาะ
อืม ถ้ามีพริกแดงก็เอาพริกแดง
เออก็คือพริกสดนั่นแหละเนาะ
อืม
พริกสดต้นหอมญี่ปุ่นครับ
อืม
แครอทอันนี้อย่างมันแก้วมันแก้วหรือมันภาษามันเทศอ่ะให้เลย
มันแก้ว ถ้าภาษา ถ้าภาษาไทยเออมันเทศเนี่ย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 
โอ้สาวสารคือขี้ให้แท้
ของเขาว่ามีหัวใหญ่อันนี้พระราชทานจากเฒ่าแก่
โอ้นี่ครับมันเทศแล้วก็หอมหัวใจหั่นเป็นชิ้นนี่นะครับหั่นหั่นเป็นเป็น
หั่นแบบจังไหนก็ได้
ไม่หั่นแบบใดก็ได้เอาไว้เอาไว้ใส่ตอนพัดเนาะ
เออ เอาที่เขามัก
นี่ครับกะหล่ำ
กะหล่ำ
ขาดได้คือกะหล่ำ
อืม
หรือผักอย่างอื่นก็ได้เนาะ
บัวเขาเน้นกะหล่ำ
โอ้นี่กะหล่ำเลย
เมนูนี้คือเน้นกะหล่ำเลย
แล้วก็ขาดไม่ได้อีกครับนี่
ตอก
ตอกนี่ครับขนมตอก
ถ้าเป็นบ้านเขาก็คือบัวลอยแก้วอ่ะ
เออเออเออเม็ดเม็ดบัวลอย
เออไม่บัวลอยแก้ว
เออบัวลอยอันนี้บ่าวเหนือบอกง่ายๆเลยถ้าเป็นคนไทยดูก็บัวลอยเนาะเม็ดบัวลอยที่เขาจะไปทำบัวลอยไข่หวานนะ
อืม แต่มันอาจจะบ่นุ่มคือกันซื่อ
เหมือนกันแล้วนี่หอยสามมาทำบัวลอยบอกว่าเราไอ้บ่าวเหนือกิน
ๆก็มีแต่เขากินแล้วคนอื่นกินบ่บุ
อืม มาครับมาดูวิธีการทำนะครับ
เดี๋ยวก่อนหมักไก่ก่อน
เปิดไฟก่อน
ใส่ก่อนนะ
ปิดตัวกัดกัน อันนี้มาดูวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ การหมักไก่ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอาหารเกาหลีก็เข้ามาดูคลิปของของบ่าวเหนือก็สาวอีสานเลยเนาะ
อืม ยังเฮ็ดกินเรื่อยๆอยู่
อืมเพราะว่าทำกินเรื่อย
อ่ะ กระเทียมสับ
ๆเนื้อไก่ใส่กระเทียมซับลงไป มักไว้นานบ่
ถ้าเรามีเวลาก็จักสิบนาทีก็ได้
อ๋อรอสักสิบนาที
อืม
แล้วหอมหัวใหญ่ซับเนาะ
หอมหัวใหญ่
แล้วก็ขิงซับ
ขิง ใส่ไปเลยใส่หลายก็หอมหลาย
กระเทียมสับ ไอหอมหัวใหญ่ซับ และขิงซับนะครับ
อืมอืมขิงสับ
แล้วก็
น้ำตาลเนาะ เอาใส่หน่อยนึงก่อนถ้ามันบ่แซ่บเราก็ไปใส่ตอนคลุกเอาเนาะ
น้ำตาล อืม
เอาเพราะว่าพริกโกชูจังนี่เขาหมักมาแล้ว
อืม
พริกไทย
พริกไทยใส่หลายๆเลยแซ่บดี
ใส่หลายค่ะหอมหลาย
อืม มันเปลืองความนั้นเนาะ
อืม
<laughs>
เปิดกระซามแต่ว่าจะมันแซ่บ
แล้วพริกป่น
พริกป่นเกาหลี
พริกป่นเกาหลี
มันบ่เผ็ดดอกจ้ะ พูดถึงน่ะ
มัน สีสันซื่อๆ
อืมแต่ถ้าบ้านเฮาน่ะ ใส่เลยพริกไทยเฮาละ เพราะว่าเฮามักรสชาติเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวน้ำมันงานี่หอมๆเลย
น้ำมันงา อืม เป็นหยังบ่าวเหนือกับสาวอีสานที่บ่ใส่น้ำมันเมนูเนี่ย
น้ำมันงา
เพราะว่าเทิงน้ำมันงาเทิงมันไก่ออก
อ๋อ
อืม บ่ต้องใส่น้ำมันนะ
เอาเอาเหล้าปุ่นบ่เออเราเอาเหล้าเนี่ยเอา
เล่าหยัง
บ่าวเหนือกินญี่ปุ่นมันเหลือนะ
เออ ใส่ไปเลยเรา เฮาอันหยังก็เพิ่ม
หรือว่าเหล้าสาเกของญี่ปุ่นก็ได้
อืม ถ้าว่าบ้านเฮาน่ะเฮ็ดให้กิน เฮาอยู่บ้านนอก เฮาบ่ต้องใส่จั่งซั้นทื่นเหล้าขาวสี่สิบดีกรีเลย
อืม อืมอ๋อบ่เมาดิ
บ่เป็นหยัง ตะกี้เป็นผู้สาวมักเนื้อตลอด
อ๋อ
เฮาบ่มีเงินซื้อปานนั้นดอก
โอ้ เอาเหล้าบ่าวเหนือไว้ก่อนเนาะ
ถ้าบ้านนอกเขาอะ
ใส่เหล้า
สอนไว้
แล้วก็ใส่
พริกโกชูจัง
สองซ้อนนะ มันไม่ใช่เผ็ด
เขาก็บ่เน้นความเผ็ด เขาเน้นอันความกลมกล่อม
สี มันสีเออมันเป็นยัง
อืม
ถ้าเห็นมันเท่ากับพริกแกงนะเห็นว่าพริกแกงมันเท่าเนี่ยเนาะ
ถ้าบ้านเฮามันแพงก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้ะเนาะ
อืมใส่สักช้อนหนึ่งก็พอครับ
อืมใส่ให้มันออกสีสันแล้วเฮาก็ปรุงรสคนเดียวเฮาเอา แม่นบ่ล่ะ
อืม แล้วก็มักไว้ติ
นี่น้ำทัพพี หมักไว้ ใส่ถุงมือก่อนนะ
อ๋อ นี่ครับดูวิธีการทำไปเลยนะครับ ก็บ่ต้องเอาวัตถุดิบไอ้ตามเบาเหนือเนอะถ้าว่าแต่ก็อย่า
บ้านเฮาหายากอะนะ
อย่าไปขาดโกชูจังเนาะ
อืม แต่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็มีหมดแล้ว หอมหัวใหญ่ขิงหยังก็มีคือกันแม่นบ่ล่ะ
อืม ขิงก็มีหอมหัวใหญ่ก็มีคือกัน
อืม
แต่โกชูจังเนี่ยเนาะบ้านเรามันได้ซื้อ
อืม
เอาอย่างก็ได้ซื้อทุกอย่างแล้วเหรอวะ
อืมแม่นอยู่ แต่โกชูจังมันอยากแพงอะนะ เฮาก็บ่ต้องใส่พริกโกชูจังหลายก็ได้ เฮาก็มาปรุงเป็นอันหยังก็น้ำปลา น้ำตาลทราย ชูรสเอา เพราะว่าพริกโกชูจังน่ะที่ที่เขาคนเกาหลีเขาเน้น เพราะว่าเขาปรุงรสชาติมาแล้วแม่นบ่ล่ะ
อันนี้จะเหมือนแบบไส้หมูย่างที่เขาไปกินนะอ๋อ
ประมาณนั้นล่ะ โอ้ย ถุงมือขาด
ไส้หมูย่างไส้ ไอ้อย่างก็เนื้อหมูคลุกพริกแบบนี้เอาไปย่างนะไม่บอกสาวอีสาน
เออเนื้อหมูคลุกพริกไก่คลุกพริกที่เขาเอาไปย่างละบ้านเขา
เนี่ยมันคือหอมล่ะหอมน้ำมันงา
เอาน้ำมันงาพร้อม
บอกเลย
บ่ใช่ถุงมือเลยถุงมือขาดแล้วอันนี้ อันนี้หน่อยคนลาบไอ้
เดี๋ยวมักไว้สักสิบนาทีบอก
หมักหมัก จ้าถ้าเราบ่มีเวลาหลายก็หมักไว้จักสิบนาทีแต่ถ้าเรามีเวลาหมักยี่สิบสามสิบนาทีมันค่อยเข้ากัน ค่อยเข้ารสชาติดีแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ นี่พริกมันแดงๆซื่อๆที่นี่เพราะว่าพริก
อืม อืมพริกแดงซื่อๆบ่เผ็ดดอก
พริกผงอันนี้มัน มันเหมือนกับเขาใส่สีผสมอาหารเลยเนาะ
ถ้าเป็นรสชาติคนไทยเราเนี่ยแนะนำใส่พริกบ้านเราเลย
พริกป่นเลย
แต่บ่แม่นพริกขั่วเดะ
อืมพริกพริกสดเนี่ยครับพริกพริกแห้ง
อืม พริกพริกแห้งพริกแห้งป่น
มันเป็นพริกแห้งคั่วน่ะพริกแห้งป่นเลย
อืมบ่แม่น บ่แม่นพริกขั่ว อืม อ่ะ
เนี่ยเนาะเดี๋ยวมักไว้สัก สิบนาทีสิบห้านาที
สิบนาทีเออ
เดี๋ยว นี่นะครับสาวอีสานเพิ่มอีก อ่ะเปลี่ยนบ้านไปไทยก็
หมักไก่ ซอสภูเขาทองเนี่ยแหละ
ซอสภูเขาทอง
ซอสปรุงรส
ตอนเฮามักเนี่ยครับตอนเฮามัก
จะใช้ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวก็ได้บางหันลืมบอกไปว่าเพิ่มอีกอันนี้เฮาหมักไก่ตอนนี้เลยอืม เพิ่มมานี่เครื่องหมักก็คือที่เนี้ย
ตามที่บอกเมื่อกี้ก็คือขาดแต่
อืม เพิ่มซอสเข้ามา
เออเพิ่มซอสเข้ามา
หมัก ลืมบางหัน ซอสอยู่ในตู้พุ่น
มันเป็นยังเป็นยัง
อืม หมักทิ้งไว้
แต่มักทิ้งไว้
อืม ทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
อืม ถ้าอยากให้มันอร่อยก็ประมาณ สิบห้าหรือว่ายี่สิบนาทีเนาะ
อืมถ้าหมักไว้โดนตัวไหนห้างดีมันค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังดี
ต้องเอาไส้หมูมาทำสาวอีสานถึงจะอร่อย
โอ้
ไส้หมูจะอร่อยเลย
เฮาเฮ็ดแล้วอันหยังก็ เฮาเคยกินแล้วเที่ยนึง
ไปกินตามร้านมันจะเผ็ดๆตัวนี้เนาะ กับกะหล่ำน่ะ
เขาเพิ่มเขาเพิ่มพริกหลายนี่ร้านนี้จนว่าเหงื่อเต็มหน้าพุ่นแล้ว
นี่อ่ะร้านเนี่ยเดี๋ยวไปกินน่ะ อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม นี่แหละครับ จากสาวอีสานมักไก่ไว้
อืม
ยี่สิบนาทีเนาะถึงบุรีเลยสักยี่สิบนาทีครับเขาก็มาดูวิธีการทำขั้นตอนต่อไป
หมักโดนเท่าใดทั้งดีเนาะ
อืมมันจะได้เข้าเนื้อ
มันจะ เข้าเนื้อเข้าหนังมันดี แต่คนอื่นเขาอาจจะใช้น้ำมันพืชเนาะแต่เราสองคนเขาจะไปใช้น้ำมันพืชเพราะว่ามันไก่มันสิออกหลายอยู่
เออ
ถึงเขาหมักน้ำมันงาหมักหยังเข้าไปแล้วเขาจะไปใช้น้ำมันพืชเขาเขาใส่น้ำซุปนี่
อืม น้ำซุปหน่อยนึงครับ
น้ำซุปนี่เขาเขาต้มน้ำซุปไปแล้ว คั่วไก่ก่อนหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็ใช้เพิ่มอีกหน่อยนึง
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่ต้องใช้น้ำมันเขาจะไปใช้น้ำมันพืช
เอาไก่ลงไปกระทะเลย
อืม สำหรับ
แต่ถ้าพวกพี่อยากอยากกินน้ำมันก็บอกว่าเนาะก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง
เออถ้าถ้าผู้ใดมัก มักใส่น้ำมันพืชก็ใส่น้ำมันผัดเอาเด้อจ้ะแต่อันนี้สำหรับเขาสองคนเขาเขาจะไปใส่น้ำมันเนาะ
อืม
เขาไม่อยากกินน้ำมันหลาย บุย ย่านอ้วน
ผู้ ผู้อ้วนดิ
ย่านอ้วนหลายกว่านี้สิ
อันนี้เรียบร้อยเลยป่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยช่วยสาวอีสานครับไปเก็บ
แล้วก็นี่เลยจ้ะแล้วเราก็ผัดไก่ไปเรื่อยๆก่อน ให้พอไก่มันสีตายก่อนเราค่อยใส่น้ำซุปอีกเทื่อนึงแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
เอาน้ำซุปเอาน้ำซุปใส่พร้อมดิ
ใส่น้ำซุปพร้อมด้วยเพราะว่าเขาสิได้ให้นี่ดิ
ให้มันสุก
ให้มันให้แครอทให้ตอกสุกเด้ ต้องใส่น้ำซุปพร้อม
อ๋อ จะรออีก
รออีกจักหน่อยนะจ้ะเออ
อ๋อรออีกจังหน่อยนึงเนาะ
ผัดผัดไก่ไปเรื่อยๆให้ไก่สีตายก่อน
ให้ผัดไก่จนใกล้จะสุก
อืมให้ไก่ใกล้จะสุกก่อน
ครับผม นี่นะครับ จากสาวอีสานพัดจนพอให้มันแตกมันเหมือนไก่บ้านเขาแล้วเนาะ
อืมเนี่ยเห็นบอกเป็นอย่างเขาค่อยไปใส่น้ำมันน่ะ
มันไก่
มันมันเยิ้ม
มันไก่มันออกแหละเพราะน้ำมันงาก็มี
อืม
ผมต้องใส่น้ำมันเลย
นี่พอไก่สีตายเขาใส่นี่น่าจักหน่อย เขาก็ใส่น้ำซุปน้ำซุปที่เขาต้มไว้นะ
เออ
ถ้าเขาขี้ข้านเขาก็เอาไก่เอาหมูเอาอย่างก็ได้หรือซุปอย่างก็ ใส่รสรสดีต้มหรือข้าวนอต้มก็ได้
ไม่ต้องใส่กระดูกใส่อย่างก็ได้นะ
<laughs> เอาแบบง่ายๆนะ
อ๋อ ก็คือต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาขนอเข้าใส่รสดีเข้าใส่
อืม ประมาณนั้น
แค่นั้นก็เรียกว่าน้ำซุปได้แล้วเนาะ
อืม อืม
เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ
แต่ปรุงเขาสิบ่ทันได้ปรุงเลยจ้ะเพราะว่าเขาหมักในไก่มาแล้ว
อืม
เขารอให้น้ำออกจากไก่ก่อน แล้วเขาก็ใส่นี่เลยแครอท
ใส่แครอทลงไปครับ
กับมันเทศภาภาคกลางมันเทศบ้านเฮามันแก้ว
อืมมันแก้ว
มันแก้วหวาน อันนี้ไว้ใส่ที่หลังผักนี่
อ๋อไม่ใช่หรอกโคตรไปกินเลย
เพราะว่าแครอทกับมันมันสุกยากเขาคลุกลงไป ถ้าผู้ใดเฮ็ดเมนูอาหารเกาหลีต้องทำใจเนี่ยนะจ๊ะเพราะว่า ห้องครัวจะเลอะมาก
เนาะเลอะเลย
เขาต้องเพราะว่าพริกสีพริกบ้านเขามันแจ๊ดพร้อมเนาะ
แล้วบะเผ็ด
บ่เผ็ดแต่ห้องครัวเขานี่เขาทำใจเลยแต่มันก็คุ้ม
อืม
มันก็แซ่บไปอีกแบบนึง
แล้วก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม แล้วก็ทิ้งไว้นะจ๊ะให้มันกับแครอทมันสุกก่อน
เราใครมาดูอีก
เดี๋ยวเขาจะมาใส่ผักอีกเทีนึง
อ๋อครับผมไอ้ต๊อกเนี่ย
ตอกไว้ใส่ ก่อนหน้านี้แป๊บนึงเพราะว่าตอกใส่กำเดียวมันก็สุกแล้ว
อ๋อใส่พร้อมกับไอ้นี่
ถ้าเขาใส่เดี๋ยวนี้เลยนะแป้งมันสิเละเกินไปมันสิบ่แซ่บ
จะเละ อืมดูครับจากเขาใส่ หัวแครอท กับ
มัน
มันมันแก้วเนาะหรือมัน
พอมันเกี่ยวกับหัวแครอทสุกแล้วอันดับแรกเขาใส่ไปก่อนเลยตอก
อืม
ตอกบกกี
ต๊อกโบกี
หรือว่าแป้งบ้านเขา
ไอ้ไอ้อย่างก็ ไก่หวานนี่นะ จะมี ตอนเบ้าเหนืออยู่ โรงงาน มีผู้ชายหมดแล้วเนาะ
อืม
มีมีอาทิตย์หนึ่งก็มีข้างหนึ่งมาเลย
อันอย่างก็ ถ้าถ้าบางคนบ้านเขาอ่ะโอ้ยซื้อโกชูจังมันแพงมันสิคุ้มบ่พี่ ก็คือมันจะดีอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ใช้ชูรสไม่ได้ใช้อย่างเลยเด้ในพริกนึ่งเขาหมักมาแล้วมันก็คือประหยัดเข้าไปในนั่นอยู่เนาะ
อืม อืมเพราะเขามักเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เนี่ยสังเกตเบิ่งในใจที่นางเฮ็ดเนี่ยนางไม่ได้ใช้ชูรสไม่ได้ใช้น้ำปลาไม่ได้ใช้อย่างเลยเด้ มันหมักมาให้เฮาแล้วพริกนะ
จริงๆถ้าเป็นไก่แบบนี้บ่ต้องใส่ตอกใส่อย่างก็ได้ชิกตังเขาบ่ใส่เลย
อืม อืม
มันเปลือง
แต่ถ้าเป็นชิกตังถ้าเป็นอะไรอย่างก็ร้านอาหารตามเกาหลีเนี่ยต้องมี
เออถ้าเป็น
ต้องครบสูตรต้องจังซี่
เออต้องครบสูตรแบบนี้เลยนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นชิกตังธรรมดาเป็นร้านอาหารน้อยๆบ้านบ้านเฮานี่เนาะ
บ้านเฮาเนี่ย
จะบ่มีตอก
ก็บ่เป็นหยัง
บ่มีมันเกี่ยวก็เป็นหยังครับ
อืม โอ้มันเกี่ยวบ้านเฮาถึกอยู่มันเกี่ยวอ่ะอืม
เออมันเกี่ยวมันเฮาถูกอยู่เนาะ
นี่เฮาใส่ตอกนี่เฮาก็บ่ต้องใส่ ใส่ไปละทิ้งไว้ในนี่มันเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวมันก็จะอ่อนไปคนเดียวมันเฮาก็ใส่กะหล่ำปีไปเลย
ใส่กระหล่ำลงไปเลยครับ
อัน ขอโทษด้วยนะจ๊ะกระทะมันน้อยนะจักหน่อย <laughs>
<laughs>
กระทะน้อย
ใส่หม้อเลยบ่
หึ
เอากระทะเนี่ยเนาะ
กระทะละพวกพี่เพิ่นบ่เห็นชัด
อืม
อืม
ใส่กระหล่ำลงไป กระหล่ำก็แพงแพงครับ
อืมกำลังแพงๆหน้าเนี่ย
อยู่นี่หัวหนึ่งโอ้หลายบาทครับ
อืม
ที่ใส่กระหล่ำยังไงมันเยอะ
เอ้าสองสองคนนั้นไปกินข้าวข้างนอกสิ
เนาะ ตีได้ป่ะ
โอ้
อืม
อืมแต่บ่หรอ
<laughs>
คลุกกะหล่ำแล้วนี่เข้าไปเข้าไป
แต่สมัยแล้วก่อนเบ้าเหนืออยู่โรงงาน โรงปั๊มเนาะ
อืม
เบ้าเหนือเรียกว่าไก่หวานเนาะนี่
อืม
ถ้ามือไหนมีไก่แบบนี้กินอาหารโคตรอร่อยเลย ก็เอาเอาผักสลัดแอมพร้อม
แล้วก็พริก
พริก แล้วก็ลูกโดดเนาะ
ใส่ไปเลยจ้ะเออลูกโดด หอมหัวใหญ่
หอมหมูใหญ่
หั่นหั่นแบบจังไดก็ได้เอาที่เฮามัก บ่จำเป็นต้องหรูหรา
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นแต่ของเฮามันบ่แม่นสดอันนี้แช่ช่องฟรีซด้วยจ้ะ
ก็ถ้ามีต้นหอมญี่ปุ่นใส่ต้นหอมมันเท่ากันได้
แต่ต้นหอมบ้านเฮาก็ได้โอ้ย
เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะชิมมึงเนาะ
ได้อิหยัง
นี่ไง
อิหยังสนุก
ชิมได้ป่ะ
โอ้ย
โอ้แซ่บอืมแซ่บ
แซ่บไป
อืมอร่อย อืม ไปไทยพี่เขาดูกินจะแค่ไหนนะ เสียดาย มันเกี่ยวแพงแพงเกาหลีก็เลย เนาะ
อืมแพง แพงทุกอย่าง
อืมแพงทุกอย่าง
แต่เฮาก็ต้องซื้อถ้าบ่ซื้อเฮาก็บ่ได้กิน
แต่มันหวานหวานในบ้านเขาเนาะสาว
อืม นี่ถ้าเฮาอัน ถ้าเฮากิน อาหารน้ำร้านอาหารเกาหลีถ้าเฮามีอาหารอย่างที่เราเฮาเขาสิกินไก่เล่นกับเหล้ากับเบียร์ก่อนน้อยเนาะที่แรกนะแล้วพอเฮากินเหลือเหลือก้นก้นกระทะแล้วนะเฮาสิเอามาเฮ็ดจังซี่
อืม
มันสิแบ่งเฮ็ดหน่อยนึง นี่เขาคือเขาจะเน้นแต่ผักเนาะ
เออ
เน้นแต่ผักกับน้ำ
เปิดแก๊สแล้วบ่
หึ ยังถึงบ้านได้ไปเอาเข้าอยู่
จะเปิดไว้เลยก็ให้มันร้อน
ฮะ เปิดเลยก็ได้
ให้สาวสาวอีสานทำอีก
อืม ที่คลุกเข้าแบบเกาหลีให้พวกพี่เพิ่นเบิ่งเวลาเขาไปกินในร้านอาหารเพิ่นเฮ็ดน่ะนะ
อ๋อ เดี๋ยวไปกินทุกข้างน่ะ คลิปนี้ยาวๆเลยนะครับเนาะ ดูวิธีการทำของสาวอีสานเลย
ตอกให้มันสุกพี่พี่ ไอ้หยังก็ เข้า
เข้าดิ
อืม ตักใส่ถ้วยหรือใส่จานมาก็ได้ คลุกให้พี่ๆเพิ่นเบิ่ง
ทำนี่พอบอกเดี๋ยวไหล
สองคนเฮาอ่ะ
ฮะ
ไอ้ว่าไอ้อิ่มบ่สองคนเฮาอ่ะ
โบอิ่มเลยเป็นหม้อพุ่นเหรอ
ก็เอามาแม่อืม
โอ้
ก็จะได้กินแล้วว่าบ่อิ่มโลด
แบบนี้เขาเรียกว่าพัดเข้าเข้าพัดบ้านเขานั่นเป็นบอก เนี่ย
เข้าคุกอะ
เข้าคุกน่ะน่ะน่ะ
อืม เข้าเขาเกาหลีนะถ้าเขาไปกินน้ำร้านอาหารมันต้องมีก็คือข้าวยำแบบซี่เนาะ
อืม
พอแล้วไอ้
โอ้มันพออิ่มดอก
เอา
เอาอีกหน่อยนึงเอา
เอาเอา ง่ายไอ้กินบ่เบิดนะ
อ้าว สไลด์ใส่บอก
ได้เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน
นี่นะครับ
เขาเขาจะคลุกจังซี่
ถ้าไปกินในร้านอาหารเขาจะแบบนี้ละเขาจะกินเนื้อไก่ให้มันเหลือก่อน
อืมเดี๋ยว
กินเนื้อไก่ให้มันเหลือปุ๊บเขาก็จะเอาเข้ามา มาคลุกหม้อไอ้คลุกที่ที่มันเหลืออยู่ในหม้อเนาะ
อืม
เอาเอาโคชูจังใส่บ่
ที่จริงเขาจะเอาโคชูจังมาใส่อีกแต่เขาบ่เขาบ่ใส่ดอกตัว
มันก็มันก็ครบนี่แหละไม่ใช่เนาะเรามากินแอมนี่อยู่เนาะ
เขากินแก้มไก่ใช่ว่าบ้านเขานะเขากินไก่เด่นกว่าเรียก
ผมไปกินก็เท่าเกเท่าเกขอแต่อันนี้นะ
เขาคุก ใช่ยัง
มอไซค์พ่นดีน้ำซุป
บ่เขาที่เห็นมันแห้งๆขอบๆคือเขาจะแก้ผู้หญิงมักน่ะ
อ๋อ
อันนี้พอแล้วเนาะเนี่ย
พอแล้วสุกแล้วกินเลย
เป็นไงเกียดมานี่เหรอ เกียดของนี่มันถุงใหญ่เออ คือคลุกไว้สิ
ไม่ค่อยสไลด์ไปเลย
แป๊บนึง
แต่เดี๋ยวมันเท่าเรียกไงเหมือนข้าวพัดนั่นนะเอาเข้ามาคลุกเอาเข้ามาพัดกับไอ้ ไอ้ คือบ้านเขากินจะไม่ให้เหลือ
ไม่กินให้เหลือเลยคือไม่จะผักติดก้นกระทะก็ต้องกินบ้านเขาอ่ะมันแพงมันก็
ครับ อืม
เม็ดทิ่มไม่
แต่มันก็จะเข้มข้นกว่านั้นนะเนาะมันเพราะว่า
อืมแต่มันแซ่บดิเนาะ
เป็นพริกเป็นอะไรอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
คือว่าเขาเขากินอย่างได้เหมือนพ่อมาแต่คนที่เพิ่นบ่มักอาหารเกาหลีก็อาจจะบ่แซ่บเนาะ น้ำซุป นี่ทัคคาลบี้
นี่เป็นเหรอภาษาเกาหลีทัก
ทักคันบี้
คันบี้
อืมทัก
ทักคันบี้ครับ
ทักคันบี้หรือทักคันบีก็ได้
ทักคันบีก็ได้ แต่ภาษาเกาหลีนี่บี้นี่อาจจะไม่ค่อยมีนะบี
บีเถอะ ภาษาเกาหลีต้องมีเถอะ
บีเถอะ
งาที่ใส่
หายอยู่
ถ้าเขามีงาเขาก็ใส่งา เออ อ่าพี่
มากวนสาวอีสานเลย ภาษาอะไรอ่ะ
จะใส่จะคลุกเข้าคือมันแห้มนี่เพราะว่าเขาจะเอาไปตั้งแก๊สปิกนิกอยู่พุ่นอยู่นะ เดี๋ยว กันไก่ไหม กันไก่ เกาหลีเป็นเมืองคือสไลด์ต้องมี
เดี๋ยวใส่สไลด์ลงไป สไลด์ทำมันแล้วเนาะ
อืมใส่ใส่เข้ามัน แก๊สแต่เขาเอาไปเฮ็ดพุ่น ถ้าเวลาเขาไปกินในร้านเขาที่เสิร์ฟมาพร้อมกันเลยจังซี่ เกาหลี อืม
นี่นี่เลยเป็นบอก
อืม
อ๋อ นี่แหละครับ ทักคัน
บี
บี้เนาะภาษาไทยทักคันบี้เนี่ยเนาะภาษาไทยหรือว่าบีก็ได้ครับ
บี บีหรือบีหรือบี้ก็ได้แล้วแต่เขาเอิ้น
ไปกินร้านเกาหลีก็จะมีข้าวคลุกแบบนี้ครับเวลาเขากินแล้วนี่มดกินเนื้อมด มันจะเหลือน้ำน้ำซุปน้ำอย่างนี้เนาะสาวอีสานเนาะ
อืมแล้วก็เอาน้ำมา
หรือเครื่องมันแล้วก็เพิ่นจะขอเข้ามากินแบบนี้นะครับ บ่าวเหนือกับสาวอีสานมาใหม่ๆ บ่รู้อย่างกินไก่หมดแล้วเฒ่าแก่ไปถามว่ากินข้าวบ่
หรือเปล่ากิน
บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็บ่อิ่มแล้วครับแต่เอาก็กินไก่หมดแล้วเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะเอาข้าวมาคลุกเนาะ
อืม
ข้าวมาคลุกแบบนี้นะครับคลุกจนบ่ให้เหลือในจานนี่นะ
จะว่าเกี้ยงตับปุ่มไว้เนาะ
แล้วค่อยมากินเออค่อยมากินข้าวที่หลัง นี่แหละครับวัฒนธรรมเกาหลีครับ ครับผม บ่าวเหนือสาวอีสานฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ทัคคาลบี้หรือทักคันบีก็ได้
อืม
กับข้าวคุก เนาะเจะวิธีทางการทำก็เนี่ยนะครับ ตามสูตรเลยเนาะสาวอีสานเนาะจะกดจะกด subscribe บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอให้พี่
ขอให้พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิป
เออ
มีความสุขในการใช้ชีวิต
ความสุขกันเลย แม่นอยู่
อืม ในแต่ละวันเนาะ
อืมไม่ต้องคิดมากครับ
อืม
ทำดีให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วนะเนาะไม่ต้องคิดอย่างมากมายครับ
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ